สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยจะพาไปดูแนวโน้มสถานการณ์ราคายางพารา ประจำวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นส่วนมากก็จะมีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้น มีบางชนิดเท่านั้นที่ปรับตัวลดลงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับสำหรับราคานี้ก็คือราคาของตลาดกลางนะครับสำหรับราคาท้องถิ่นนั้นราคาก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ละพื้นที่ก็คือบวกหรือลบก็ราว สาม บาทนั่นเองครับ อันดับแรกเริ่มมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบสามบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์วันนี้ปรับตัวลดลงเล็กน้อยที่ ยี่สิบสาม สตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบ บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ เจ็ดสิบ บาท ปรับบวกมากหน่อยที่ หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ด บาท ยางแผ่นรมควันชั้น สาม วันนี้ เจ็ดสิบหก บาท ห้าสิบสอง สตางค์ปรับตัวบวกเพิ่มมามากหน่อยที่ หนึ่งบาทหกสิบสี่ สตางค์ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสาม บาท ห้าสิบสอง สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบห้า บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบสอง สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หก สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่ บาท หกสิบแปด สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบ บาท สี่สิบห้า สตางค์ปรับบวกเพิ่มมา เจ็ด สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบห้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบห้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เก้า สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบสอง บาท เก้าสิบเก้า สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้ สามสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เก้า สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปชมการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ